หนูนา เสียถามนั่นหน่อยสิ บ้านเธอก็หลังใหญ่โตนะ ทำไมยังมานอนกับเสียเพื่อแลกเงิน
เสียคะ บ้านหลังเนี้ย ไม่ใช่บ้านหนูหรอกค่ะ เป็นบ้านของเจ้านาย เอาไว้ให้พนักงานอยู่ค่ะ
เจ้านายเธอนี่ก็ใจปล้ำเหมือนกันเนาะ บ้านหลังตั้งหลายล้าน เอาไว้ให้พนักงานอยู่ แต่ก็ช่างเถอะ คราวหน้าเนี่ย ลางานมาเจอเสียอีกนะ
แน่นอนค่ะเสีย
งั้นเสียไปก่อนนะ
ค่ะ กลับดีๆนะคะเสีย ไว้เจอกันอีกค่ะ
ใครเหรอหนูนา
อ๋อ เขาแค่มาถามทางนะพี่พี ไม่มีอะไรหรอก เข้าบ้านกันเถอะ
หนูจ๋า เสียทนไม่ไหวแล้วอะ
เสียคะ แต่ แถวนี้มันใกล้ที่ทำงานหนูนะคะ เดี๋ยวคนก็ไม่เห็นเข้าหรอก หนูว่าเราไปโรงแรมน่าจะดีกว่าไหมคะ หนูก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
ทนไม่ไหว ก็จัดตรงนี้เลยสิ
เสียคะ แต่ว่า
พี่ใหญ่
ตรงนี้ก็ตรงนี้เลยค่ะ
นี่มันทำอะไรของมันวะ รถโยกขนาดนี้ กลางวันแสกๆแท้ๆ คุณครับ
ใครมันมาเคาะเรียกวะ ขัดจังหวะจังเลยเว้ย
เออ เสียคะเสียคะ หนูว่าเราไปต่อกันที่อื่นไหมคะหนูอารมณ์ค้างอะค่ะเสีย อย่าไปสนใจมันเลยค่ะเสีย
เออ ไปต่อที่อื่นก็ได้ ลมค้างเลยกู พี่ใหญ่ ไปโรงแรม
ครับเสี่ย
รักเสียมากเลยนะคะ
เสียก็รักหนู เสียไปก่อนนะ
ค่ะ
ทำไมรถคันนี้มันคุ้นจัง หนูนา ไอคนเมื่อกี้มันเป็นใคร
ไหน ใคร ก็ไม่มีใครนี่ นี่พี่หมายถึงอะไรน่ะ
ไอคนที่มาส่งหนูเมื่อกี้มันเป็นใคร
คือ
นี่มึงกล้านอกใจกูเหรอ มึงไปกับมันมากี่ครั้งแล้ว มึงมีอะไรกับมันกี่ครั้งแล้ว
พี่พี หนูขอโทษ หนูก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้หรอกนะ
ทำไมชีวิตกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะ ชีวิตแม่งมีแต่ปัญหา
ก็เพราะว่าหนูรู้ไง ว่าพี่กำลังมีปัญหา
อดทนหน่อยนะแม่ ยังไง ผมจะหาเงินมารักษาแม่ให้ได้นะครับ ผมสัญญา ผมรักแม่นะครับ
หนูรู้ ว่าหนูทำผิดต่อพี่มาก ถ้าพี่จะไม่ให้อภัยหนูอะ หนูก็เข้าใจ แต่สิ่งที่หนูทำไปอะ หนูแค่อยากช่วยพี่ ช่วยแม่พี่ เงินนี้ คงพอเป็นค่ารักษาแม่พี่นะ
เดี๋ยว ขอบคุณนะ ที่ยอมเสียสละเพื่อแม่พี่ พี่ขอโทษนะ ทุกสิ่งพี่ที่ทำลงไป แต่หนูสัญญากับพี่ได้ไหม ว่าหนูจะไม่ทำแบบนี้อีก
หนูสัญญาค่ะ ว่าหนูจะไม่ทำแบบนี้อีก
หนูนะ พี่รักหนูนะ
หนูก็รักพี่เหมือนกันค่ะ